เฮ้ย
ลุง
จัง โอ้ยลุง
ลุงก้าวขึ้น
ทนหน่อยลุง
ลง ลง ลง
นี่ลุงเป็นอะไรไปเนี่ย
ลุงก็รออยู่ตรงเมื่อกี้
นี่พวกหนูช่วยลุงไว้เหรอ
ใช่ใช่
โอ้แล้วเป็นไงลุงหนูเป็นคนดีมากเลยเนี่ย เดี๋ยวลุงจะให้หนังสือให้นะ
ว้าว
หนังสืออะไรอะลุง
เดี๋ยวลุงจะได้ใช้แน่
ลุงรู้ได้ไง
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปไหน
ลุงไหวลุง
ลุงแบบว่าแข็งแรงนะเนี่ย
บ๊ายบายลุง เฮ้ยเมื่อกี้ได้หนังสืออะไรมาวะ
นี่หนังสืออะไรอ่ะ
ลองเปิดดูนะ
ลุงนะ
เลย เปิดสิ
เอ๊ะทำไมมันมึน
เบลอเบอร์
ๆง่วงจังเลย
ดอนจุง
ได้ยินเสียงอะไรป่ะ
โอ้เหรอ
เฮ้ยนี่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ้าน
เฮ้ยเมื่อกี้เราอยู่ เฮ้ยลงมานี่ได้ไง
ไป อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ในเสื้อ
กระดาษอะไร
แกมพูดดูสิ
เปิดดูเปิดดู
อะไรไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเราเคยดูหนังมา
เรื่องอะไร
ทรานส์ฟอร์เมอร์เขาบอกว่าให้ลนไฟ
จริงอ่ะ
แต่ต้องลนดี
มาลองเถอะ
มาลองลอง ลองเลยลองเลย
น่าจับหน่อย
แกมันจะไหม้ไหมเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
ไม่อ่านว่าอะไรอ่ะ
ลีดันโต้เดี๋ยวลอง
แกลองอ่านดัง
ลีดันโต้
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
ๆทำในหนังแหละ
จับมือ
ๆไว้ไว้
สามสองหนึ่ง
ลีดันโต้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่ตกใจหมด
อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย กี้รู้สึกว่าเราหลับไป
เมื่อกี้ตอนแรกเราอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เราฝันอะ
ฝันฝันอะไร
เราเหมือนไปอยู่ห้องห้องนึงอะ
ของอะไร
ห้องมันมีไฟไฟอะจำไม่ค่อยได้อะ
มันเบอร์เบอร์
นายฝันเหมือนเราหรือเปล่า
คุ้นๆนะเหมือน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 จะใช่นะเหมือนเหมือน
เฮ้ย
ลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เป็นปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาล ซึ่ง น้ำส้มสายชูจะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนในอากาศทำให้น้ำส้มสายชูเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำตาล ซึ่งการให้ความร้อนเข้าไปนี้เปรียบเสมือนการให้พลังงานแก่ระบบทำให้ปฏิกิริยามันเกิดเร็วขึ้น นอกจากน้ำส้มสายชูแล้ว ยังมีน้ำมะนาว น้ำส้ม นม น้ำ ผลไม้ที่สามารถเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ได้
หนึ่ง action
ลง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 
ลง
เมื่อไหร่คุณ
เราเก็บมา มา ช่วยเราด้วยช่วยดิ
มีน้ำลายไหลอ่ะ กูขึ้นบันไดดิ
บันไดลิงไม่ขึ้นแล้ว ยอดยอดยอด